อืมอันนี้ วิภาวดีสองแยกสองแยกสี่ทับสี่นะฮะ ตรงนี้ยังเป็นวิภาวดีอยู่นะฮะแต่พอถึงตรงเนี้ยจะเป็น ประชาสงเคราะห์ยี่สิบสามแล้วนะครับ <coughs> วันนี้เราทัวร์กันอีกรอบฮะ อ่า เมื่อวานเราเลี้ยวซ้ายนะฮะ วันนี้เราจะเลี้ยวขวานะฮะ มันเป็นคริสตจักรประชาคมด้านซ้ายได้เป็นโบสถ์คริสเตียนนะฮะ บรรยากาศวันนี้วันนี้วันนี้มีนมัสการนะน่าสนใจ ตรงนี้สมัยก่อนนะจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น ชุมชนแออัดนะฮะนี่เล่าให้ฟังเฉยๆนะฮะสมัยก่อนตอนผมเด็กๆเนี่ย นี่จะเป็นชุมชนที่เขาเป็นชุมชนแออัด ที่เขาจะเป็นกองขยะสมัยก่อนตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นคอนโดแล้วแต่ว่าก็ยังเป็นชุมชนแออัด ก็ยัง เป็นคอนโดซะเยอะนะฮะ อ่า พอไปละ ตอนนี้ส่วนมากก็จะเป็นคนทำงานอยู่นะฮะ เขาซื้อเป็นซื้อเป็นใหญ่ด้วย เพราะคนอยู่เยอะไงเห็นไหมจะรถรถขนขยะในเพียบเลยเห็นไหมฮะเพราะว่า โดยพื้นฐานเนี่ย แถวนี้คอนโดเยอะฮะ หลังซอยนี่คอนโดจะไม่ค่อยแพงแต่นักศึกษาจะไม่มาอยู่นะฮะจะเป็นคนทำงานคนหาเช้ากินค่ำ เห็นคนข้างหน้าคุณเห็น เห็นคอนโดขาวๆใช่ไหมฮะ ข้างหลังจะเป็นแฟลตดินแดงนะฮะที่ ส้มๆนะฮะ <coughs> ซึ่งวันนี้เราก็จะจะขับทัวร์ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวขอ อ่า อ่านี่นะฮะ มีเลี้ยงไก่ชนด้วยฮะ เดี๋ยวเราทิ้งขี้บุหรี่ก้นบุหรี่ก่อนนะฮะเดี๋ยว ต้องทิ้งถังขยะฮะโอ้ยไปใบไม้เยอะอันอันตรายไปได้ไม่ได้ เห็นไหมฮะตรงนี้จะเป็นหลัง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 แฟลตดินแดงนะฮะเห็นไหมฮะ โอ้ย เนี่ยถ้าไปต่อก็จะไปทะลุ ศาลาว่าการกรุงเทพมหามหานครนะฮะ แต่วันนี้เรายังไม่ไปฮะวันนี้วันนี้เราจะเลาะ เราเราเราจะเลาะ ไปตามเขาเรียกว่า เลาะไปตาม แฟลตดินแดงนะฮะ นี่เป็นแฟลตดินแดงในส่วนของส่วนของประชาสงเคราะห์นะ เห็นไหมฮะ รถขยะจอดเยอะเพราะว่าโซนนี้โซนสมัยก่อนเนี่ยก็คือเป็นชุมชนแออัดที่เป็นโรงเป็นโรงขยะนะฮะ นี่เล่าให้ฟัง ประวัติที่มานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะถ้าเลี้ยวตรงเนี้ยมันจะไปออก อ๋อตรงนี้เป็นโรงแรมฮะ ตรงนี้ตึกขาวๆเนี่ยเป็นโรงแรมนะฮะ เรามานี่ก่อน ร้านตามสั่งน่าทานท่าทางจะอร่อย นี่หลังแฟลตดินแดง ตึกในโซน ประชาสงเคราะห์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทะลุซอยแม่เนี้ยเหมือนเดิมนะฮะ ซอยบ้านผมมันทะลุได้เยอะแยะเลยฮะมันสามารถทำคอนเทนต์ได้ตลอดเลย ตรงนี้ส่วน ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวตรงเนี้ย ตอนนี้ถ้าจำไม่จำไม่ผิดเนี่ย จะเป็นสอนอ สอนอดินแดงนะฮะตรงไปจุดจุดทางขวานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าจะขับไปพาไปให้ดูนะฮะ คือ อ่า อ่านี่ไงฮะ รูเล็กๆข้างกำแพงฮะเห็นไหมฮะที่ ว่าบอกว่ามันจะเข้าไป รูเล็กๆนะฮะรูเล็กๆนะฮะเห็นไหมฮะ เข้าไปซอยกลับไปซอยประชาสงเคราะห์ครับ ตอนนี้ฮะชุมชุมชนชาวแฟลตเห็นไหมฮะท่านผู้ชม เดี๋ยววันหลังมาเดินเที่ยวดีกว่านะฮะ มีศาลเจ้า นี่สุดท้ายก็จะเหมือนเมื่อวานเห็นไหมฮะที่ผมเคยขับมา แต่เดี๋ยวแต่วันนี้จะเป็นขากลับนะครับ โอ้ย ให้ชนทีอ่า ประชาสงเคราะห์ยี่สิบเอ็ดครับอันนี้ประชาสงเคราะห์ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็จะเป็น เอส เอ็ม อี เกี่ยวกับ ร้านเย็บเสื้อผ้าโหลนะฮะห้องแถวเย็บเสื้อผ้าโหล แถวนี้นะครับ เจอครับ ขอบคุณครับ ลมเย็นฮะ ออกครับ อ่า นี่เป็นวันอาทิตย์รถไม่ค่อยเยอะปกติเนี่ยวันธรรมดาเนี่ยทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถทั้งรถยนต์เนี่ยต้องเยอะมากต้องขับจักรยานด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างสูงมากเลยฮะ อ่า อันนี้พอเข้าประชาสงเคราะห์ยี่สิบสามนะฮะคนละโลกเห็นไหมฮะ มีบ้านหลังบ้านหรูบ้านอะไรเงี้ยฮะ ซอยซอยเดียวซอยติดกัน แต่แบบพอห่างออกมาไม่กี่ร้อยเมตรนี่ก็เป็นอีกโลกหนึ่งนะครับอันนี้บ้านสวยมากเนี่ย มีต้นดอกดอกมงดอกไม้คอนโดตรงนี้ก็สวยเห็นไหมฮะเนี่ย อันนี้จะเป็นคอนโดที่แพงที่แพงหน่อยนะฮะ ที่ระดับคนทำงานเหนือ ไวคอล่าจะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็จะแพงกว่าโซนกว่าโซนเมื่อกี้นะฮะ อ่า อันนี้มาหลังซอยประชาสงเคราะห์ยี่สิบสามฮะ ซึ่งเข้ามาถึงเซเว่นฮะจุดหมายปลายทาง ถึงแล้วนะเซเว่นอีเลฟเว่นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ แน่นอนนะต้องต้องต้องล็อก กุญแจ จักรยานก่อน เอ่อ แล้วก็เข้าเซเว่นนะครับ เข้าเซเว่นอีเลฟเว่นไปซื้อน้ำแข็ง ซื้อเบียร์นะฮะ อ่า โอเคครับสวัสดีครับ